ครับวันนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องการต่างประเทศความมั่นคงนะครับโดยโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็แถลงชี้แจงนะครับสถานการณ์ไทยกัมพูชาเพราะหลังจากก่อนหน้านี้มันมีความสับสนตลอดสองวันที่ผ่านมา
ใช่
ตกลงเนี่ย
อะไรเกิดก่อนเกิดหลังงงไปหมด
มันมีเสียงสัมภาษณ์ อ่า แต่ที่ชัดเจนคือตอนนี้
ค่ะ
สิ่งที่สัมภาษณ์บนเครื่องบินว่าใช้ภาษีเป็นเครื่องมือกดดันไทยกัมพูชาเนี่ยมันเกิดก่อน
อันนั้นพูดตั้งแต่ตอนประชุมอาเซียนนะคะ
เกิดเกิดก่อนเกิดก่อน
คือหลังจากลงนาม
อ่า
เลย
ใช่เกิดก่อนเกิดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ชัดเจนก็คือที่นายกอนุทินคุยกับนายกมาเลเซียและประธานาธิบดีสหรัฐ
ค่ะ <chuckles> อ่า ใช่ค่ะ
ว่าชัดเจนว่าจะไม่เอาเรื่องการค้าเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาไทยกัมพูชาซึ่งวันนี้ก็มีความชัดเจนจากการแถลงข่าวของโฆษกกระทรวงกลาโหมโฆษกกองทัพบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้เนี่ย ก็มีการจัดแถลงข่าวโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลอธิบดีกรมเจรจาการค้า กระทรวงพาณิชย์นายนิกรเดชพลังกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและการเจรจาการค้าไทยกับต่างประเทศร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและการเจรจาทางการค้ากับต่างประเทศโดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับจากประเทศจีนจะทำหนังสือถึงสหรัฐอเมริกาเพื่อแสดงถึงเจตจำนงหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการเพื่อให้ครบถ้วนตามหลักสากล พร้อมกับย้ำว่าหากกลไกทวิภาคีของไทยกัมพูชาดำเนินการต่อไป แต่หากดำเนินการไม่ได้ก็จะดำเนินการต่อในระดับพหุภาคีที่จะเป็นกลไกรวมถึงการขับเคลื่อนเรื่องสแกมเมอร์ยืนยันว่าไทยเนี่ยจะใช้แนวทางสันติวิธีแต่สงวนสิทธิ์ตอบโต้หากโดนยั่วยุตามความเหมาะสมโฆษกกระทรวงกลาโหมแถลงแสดงหลักฐานยืนยันกัมพูชาละเมิดปฏิญญานะครับสันติภาพที่ลงไว้ด้วยการลักลอบตัดลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงเวลาหลังมีการลงนามปฏิญญาแล้ว ทั้งนี้ในส่วนกองทัพบกยืนยันจะเดินหน้าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ใต้อธิปไตยของไทย สิบสาม พื้นที่ที่คงค้างอยู่ให้เสร็จสิ้นและก็ชี้แจงว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเก็บกู้ระเบิดล่าช้าเนี่ยมาจากการขัดขวางของฝ่ายกัมพูชาซึ่งมีหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราเก็บไว้ทั้ง สิบหก ครั้งอ่ะฟังเสียงอธิบายอย่างละเอียดของโฆษกกระทรวงกลาโหมครับ
การวางทุ่นระเบิดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการวางเป็นกลุ่ม คือถ้าถ้าทหารเหยียบกับระเบิดหรือทุ่นระเบิดไปแล้ว แล้วก็เกิด อาการบาดเจ็บเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่จะล้มล้มและลงไปทับทุ่นระเบิดอีกที่เหลือ ซึ่งความหมายก็คือว่าสามารถที่จะ เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ฉะนั้นเป้าหมายของการวางทุ่นระเบิดในลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือเป็นเป้าหมายถึงการ หมายถึงชีวิตนะครับไม่ใช่เพียงแค่ให้เกิดทุพพลภาพบาดเจ็บเท่านั้นนะครับการวางเป็นกลุ่มก้อนอย่างนี้นะครับก็เป็นพฤติกรรมที่ทางฝ่ายกัมพูชานั้นดำเนินการมาโดยตลอดในพื้นที่ต่างๆในอีกหกพื้นที่ที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อข้างต้นครับ จากการพิสูจน์ทราบก็เพิ่มเติมนะครับก็จะเห็นได้ว่าทุ่นระเบิดที่ถูกวางไว้เป็นทุ่นระเบิดลักษณะใหม่นะครับจากแผ่นฉายนะครับมุมขวาด้านล่างนะครับก็จะเห็นเป็นทุ่นระเบิดที่มี เครื่องหมายหรือมี ตัวเขียนค่อนข้างชัดเจนลักษณะของทุ่นระเบิดก็จะใหม่นะครับยังมีความมันวาวอยู่นะครับแล้วก็ในพื้นที่เองเนี่ยที่ตรวจพบเองตัวทุ่นระเบิดเองก็ถูกวางลักษณะอยู่บนพื้นผิวพื้นดินนะครับไม่ได้มีหญ้าหรือวัชพืชอะไรที่ปกคลุมหนาแน่นแสดงให้เห็นถึงว่าเป็นพื้นที่ที่มีการขุดใหม่นะครับแล้วก็อาจจะใช้ เศษใบไม้มากลบนะครับเพื่อพรางเท่านั้นเอง หกสิบสี่ พื้นที่เนี่ยคือเป้าหมายที่ทาง ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับหรือสทช ซึ่งอยู่ภายใต้ของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่ได้รับมอบหมายในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมให้กับทางกองทัพนะครับแล้วก็แน่นอนให้กับประเทศนะครับในการเก็บกู้ก็สามารถ ก็มีการคาดคะเนนะครับว่า หกสิบสี่ พื้นที่เนี่ยเราจะดำเนินการเก็บกู้ให้แล้วเสร็จแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมามันก็เกิดอุปสรรคในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับ อุปสรรคคืออะไรครับในแผ่นต่อไปครับ อุปสรรคหลักๆก็คือการขัดขวางของทางกำลังพลของทหารกัมพูชาจากหลักฐานที่ปรากฏนะครับภาพถ่าย ในแผ่นฉายนะครับก็คือทั้งสิ้น สิบหก ครั้งเราก็มีการขัดขวางของฝ่ายกัมพูชาในการปฏิบัติของหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยนะครับอันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า สิบหก ครั้งนี้เป็นเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนมากนะครับว่าทางฝ่ายกัมพูชาได้เข้ามาแทรกแซงแล้วก็ขอให้ทางฝ่ายไทยได้ยุติในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ครับ
ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ระบุในส่วนของการปราบปรามสแกมเมอร์นะคะว่ายังดำเนินต่อไปค่ะโดยทางตำรวจได้ยึดถือการปราบสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็มีความคืบหน้ามีผลงานเป็นที่น่าพอใจจนถึงตอนนี้นะคะโดยยืนยันว่าตำรวจจะดำเนินการปราบปรามทางเทคโนโลยีอย่างเข้มข้นต่อไปค่ะ ส่วนด้านกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ก็ระบุว่าไทยได้สิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการเกี่ยวกับการละเมิด Joint Declaration ของกัมพูชานะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ติดต่อไปยังรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาถึงสองครั้ง เพื่อประท้วงทันทีหลังเกิดเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะว่าหลังจากที่ท่านนายกเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ย ซึ่งเกิดขึ้นหลังการหารือทางโทรศัพท์กับทางประธานาธิบดีทรัมป์และทางประธานอาเซียน ท่านนายกจะมีหนังสืออีกหนึ่งฉบับค่ะถึงประธานาธิบดีสหรัฐ เพื่อย้ำท่าทีของไทยและความสำคัญที่กัมพูชาจะต้องกลับมาปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วม ไปฟังเสียงท่านนิกรเดชค่ะ
กระทรวงก็ต่างการต่างประเทศก็จะยังเดินหน้าชี้แจงและทำความเข้าใจกับประชาคมโลกและสื่อมวลชนในทุกเวทีและในทุกโอกาสนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีกำหนดที่จะเดินทางเข้าร่วมประชุมเวทีที่เรียกว่า Indo-Pacific Ministerial Forum นะครับครั้งที่สี่กับสหภาพยุโรปและจะพบกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทยตลอดช่วงสัปดาห์นี้นะครับและก็สัปดาห์หน้า โดยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ท่านรัฐมนตรีจะไปร่วมเวทีเสวนากับผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ เอฟ ซี ซี ที หรือที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศซึ่งจะเป็นแหล่งรวม สื่อมวลชนต่างประเทศทุก สื่อทุกแขนงในประเทศไทยก็จะมาร่วมรับฟังข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับ ถัดไปไทยจะยกประเด็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชาในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาครั้งที่ ยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมที่นครเจนีวาซึ่งในชั้นนี้คาดว่าจะมีผู้แทนระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศไปร่วมเองนะครับนอกเหนือจากเอกอัครราชทูตของเราที่อยู่อยู่แล้ว นอกจากนี้ไทยจะยังคงเดินหน้าดำเนินการในประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญและต่อยอดสิ่งที่ไทยเสนอในต่อที่ประชุมสุดยอดอาเซียนและเอเปกไว้ก็คือเรื่อง online scam นะครับโดยไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรม หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตหรือ online scam ระดับรัฐมนตรีในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือในประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับอันนี้ก็เป็น สรุปถ้าสิ่งที่เราได้ดำเนินการมานะครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แล้วก็แนวทางที่เราจะดำเนินการต่อไปขอยืนยันขอเรียนยืนยันว่าเราดำเนินการ การทูตเชิงรุก ในทุกกรอบในทุกเวทีนะครับแล้วก็อย่างทันท่วงทีครับขอบคุณครับ
ขณะที่นางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็แถลงความคืบหน้าการเจรจาความตกลงการค้าตอบแทนกับสหรัฐอเมริกาโดยระบุว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวงพาณิชย์ติดต่อหารือฝ่ายสหรัฐมาโดยตลอดและจากข้อมูลที่ได้รับจากสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ เชื่อว่าสหรัฐ น่าจะยังคง deadline เดิมที่ตั้งเป้าให้การเจรจารายละเอียดของข้อตกลงทางการค้าตอบแทนเสร็จภายในปีนี้ฟังเสียงอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศครับ
อย่างที่ทุกท่านทราบว่าเราก็ได้พูดคุยกับทางสหรัฐเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาภาษีต่างตอบแทนแล้วก็การค้าต่างตอบแทนกันมาตลอดนะคะในช่วงที่รัฐบาลนี้เข้ามาก็ยังคงให้ความสำคัญกันในเรื่องนี้แล้วก็มีการพูดคุยกับทางสหรัฐมาอย่างต่อเนื่องนะคะและจากที่ได้ทราบข้อมูลล่าสุดที่ไม่ว่าจะเป็นข้อความของท่านอันวานะคะหรือว่าที่ท่านประธานาธิบดีสหรัฐได้กล่าวเนี่ยเราก็มีความมั่นใจนะคะว่าทางสหรัฐเนี่ยน่าจะมีเป้าหมายเดียวกับเราที่ยังคงยึดมั่นใน เรียกว่า deadline เดิมนะคะที่เราตั้งใจจะเจรจาตัวรายละเอียดของความตกลงนะคะที่เกี่ยวข้องกับการค้าต่างตอบแทนเนี่ยให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้นะคะสำหรับในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราเน้นย้ำกับทาง ยู เอส ที อาร์ มาตลอดนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านสุปจีเนี่ยได้เจอกับทางผู้แทนการค้าสหรัฐในช่วงการประชุม เอเปก ก็เน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะคะว่าในเรื่องของการค้าแล้วก็ความมั่นคงเนี่ยจะต้องมีการแยกกันอย่างชัดเจนนะคะในรายละเอียดเนี่ยสำหรับตัวความตกลงเนี่ยในประเทศเนี่ยเรามีการทำงานทำการบ้านอย่างจริงจังนะคะเพื่อที่จะหารือกับสหรัฐอย่างเข้มข้นนะคะ ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานนะคะทางด้านยุทธศาสตร์โดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเอกนิตินะคะเป็นหัวหน้านะคะประธานของคณะทำงานที่จะได้มาดูแลในเรื่องนี้และเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานในฝั่งของเรานะคะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเจรจากับสหรัฐอย่างต่อเนื่อง
ภายหลังการแถลงข่าวนะคะพลตรีวินไทยสุวารี เลขานุการกองทัพบกและโฆษกกองทัพบก ได้นำคลิปภาพมาเปิดให้สื่อมวลชนได้ชมนะคะ โดยเป็นประเด็นเกี่ยวกับทุ่นระเบิดค่ะ คลิปที่นำมาเผยแพร่นั้นเป็นคลิปภาพที่ได้มาจากโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชา ที่ทิ้งไว้ระหว่างการปะทะในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้เห็นว่าทางกัมพูชานั้นมีการลักลอบวางทุ่นระเบิดจริงนะคะ ตลอดแนวพื้นที่มาโดยตลอดค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบและเป็นสาเหตุให้ทหารไทยต้องสูญเสียอวัยวะในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ไม่ใช่ทุ่นระเบิดรุ่นเก่าที่ถูกฝังในช่วงสงครามเขมรสามฝ่ายเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะ